เห็นบ่ล่ะแตะนี่อ่ะเดี๋ยวนึงเห็นอยู่บ่
ตาคมเห็นหงก็ไม่ได้มันแดดแสงแดด
เอา งานนี่ก็งานเลย
โอ้ยหัน
งานนี่บ่แม่
หมด เอาออก
นี่เนาะ มันเป็นไหนเนื้ออ่อน ยังไงวะ อุ้ย เฮ็ดบ่จักเว้ยเบื่อ
พอ
อ่อนเป็นบ่
เอางานตอนนั้นออกเดี๋ยวออก
นี่เนาะ เอาถึงบัดนี้ตัว
นั่นแหละ
เครือสตันมาจังร้อยนี่
นี่ งานตอนนั้น
เดี๋ยว
นี่นะ
เอาเครือสตันก่อนไหม นี่เนาะ เนี่ยหมดแดงไหนเด้อนี่เด้อแม่ เอาเขาให้มันไข่เบิดปีเด้อ
หมด
อ่ะหมดแดงเลี้ยงเลยจ้ะ เอาใส่กรอบเอาเศษอาหารนี่มากองไว้เอาน้ำมาใส่ไว้ ยามแล้งใส่เบิดปี เนี่ยเปียงนี่ใส่เราบ่รู้ เออนี่จะต้องแจ้งแล้ว ท่านเจ้าอยากกินเนี่ย
เออมีหนามนี่ละพอมันตัวหนามมันน่ะ กินอยู่
หมักละหมดได้นี่ โอ้ยนี่ไงแล้วเว้ย
กำลังมาเอากำลังมี หนามสิฮดอยู่
เขาสั่งมันตรงแม่กล่อง มันตรงแม่กล่อง
ตัวนี้จะเสียเอาตัวใดออก
เอาไว้เลยตัวนี้
ดูพอดีล่ะ เอาแต่งานนั่นออกเออ
เก็บเอาไว้ตรงนี้แหละ
มันใหญ่พอแห้งได้ซ้ำนะ
เอาไว้นั่งนะ เอา
เอาไหน
ไม่
ตัด
เอาใช้ข่วงมันหนีบออกอะไร
เออเอาไว้ใส่บ่ต้องเอาเลื่อยมันใหญ่ซุ่มนี่
ตัวนี้ก็ล่างเดี๋ยวเอา กันไกรตัดกิ่ง ตัวนี้นะต้นยังไง
ต้นคือกันนั่นตัว
เออมันขั้นแต่งสิ่งที่มันวะ
กูนี่ละตัด
นี่มันแต่งขั้นอยู่ซุ่มนี่เดี๋ยวมาแต่ง
มันใหญ่มันใหญ่บ่ทันหมู่เด้
เพิ่นนี่ก็เอาหันมาเนี่ย
เสลียงเงียงคือเนี่ยนะ
ให้ลำ
พะยงไหหลำใหม่ยังก็ฮวงลี่นะแม่เนาะ พะยูงไหหลำเวียดนาม
เวียดนาม
เออหันละไปเอากันไกลตัดกิ่งมาตัด
อ่ะโอเคแต่บัดจะหันกล่องมาทางพี่เด้อหันมาทางพี่อ่ะ
หันไปทางไหน
หันหาข่อยหันละ อย่าบังนะอย่าเอามืออย่าบังตัวนี้มาเอามือออก โอเค เห็นอยู่แม่นบ่ เดี๋ยวบังตัวมือนิ้วเจ้าอ่ะจับอ่ะ แต่ว่านี่กิ่งนี่เอาออก เห็นบ่ล่ะให้มันขึ้นนี่คันเฮาสิได้เด้อสิให้งานี่ คันเฮาเบิ่งว่ามันตรงเอียดเหลียด
เอาซองตีตัวเนี่ย
ฮะ
เอาซองตี
เอาซองแม่นบ่ เอาซองกะ
กับงานนั่นงานไปหามึงฮะ
งานนี่กับงานนี่บ่ใหญ่แล้วได้
เออ งานมึงไปงอนๆเอาออก
งานนี่บ่ได้แล้วนี่ก็เอาออก
มันโคตร
อ่ะตัดนี่เลย
ที่มันเกิดเองมันเป็นหมากเป็นแนวนี้ได้ไหมคันบ่อันมา คือตัดจำแท้บ่ตายบ่
ตัดจำบ่
บ่ตัดจำไปได้มาแล้วมันก็ตายเองมาเขาตัดป่าไว้สำนึงฮะ เขาว่ามันจังบ่เป็นเชื้อราอ่ะ
เดี๋ยวขอสิต่อน้ำใส่บ่เนี่ย โต๊ะเอาอุ้ยเก็บมือ มาแม่ นี่ต้นกา ต้นก็งานนี่งามเนาะงามสุดล่ะ งามสุดแล้ว
ได้หลาย
สิเอางานนั้นไว้บ่ หรือว่าสิเก็บไว้เบิดนี้วะ
เอาว่านะ
เก็บไว้เบิดนี้เอาในมัน ต้นนี้
มึงว่าจั่งสั่นตัวกูจังว่ากูตัดซ้ำนี่ตะกี้ก็ได้
เอาพ่อซะนะตัวนี้ต้นนี้ตัดถิ่มเลยมันยังเนาะ
มึงว่าเก็บเอาไหนมันก่อนมึงเหรอวะ
ตัวนี้ตัดถิ่มซะนะอ่ะ อันนี้ให้มันเหลืองานนี้งานเดียวเลย
ตัดออกที่แนงมา
ตัวใด
แล้วถึงมา
ตัวแดงนี่ก็สิตัดออก
สองแนงค่ะให้มันเรือตัวมันขึ้นถึง
อุ้ย มันขึ้นเรื่องเนาะ ไม้ฮวงลี่ มาแม่ ตัวนี้ก็โอเคอยู่มั้ง โอ้ใหญ่เร็วเว้ย ใหญ่น้ำเนาะ
ยามพ่นหวานปุ๋ยใส่มันใหญ่
ตัวนี้มันขึ้นมานะเว้ย
ขึ้นตัว ออกลายลายพอ
ฮะ
เธออยากได้ในมัน
แม่น ต้องปลูกเพิ่มนะสิไปปลูกข้างลุ่มนะแม่
เอางาออกซะงานะ
งานนี้ออกแล้ว
เดี๋ยวไปให้สังกะสีเห็นเออ
แย่งหัวอาหารหมูอะ
ยายเลี้ยงว่าในผู้มันก็เป็นแนวนี้ล่ะในผู้ที่เขาเห็ดอยู่นี่เกิดเองมาฮะ
นี่ใช่ก่อน
ในผู้
ในผู้
ในผู้บอลจะเลี้ยงเอามาฮะ
อ๋อมันขึ้นมาสิ แม่นตัว
งาหลายๆจะเลี้ยงแล้วปะ ต้นเป็นจากเป็นพุ่ม
ตัวนี้ก็เอา ออกเนาะ แถวนี้ก็บ่ทันมีใครสนใจปลูกดอก เขาไปปลูกไว้ได้จักปีแล้วแม่
กำลังได้2 ปีนี่บ่ว่า
คือว่าใหญ่ไว้อยู่ได้
อย่าเลี้ยงมาเห็ดให้กูฮะ ปีกายปีก่อนครับกำลังได้ สองพลถึงปีปลูก
ยังเนี่ยคือมามัดไว้แนวนึง
พอมึง เราเห็นมันเสลงแล้วก็มัดตัดออกดิ
ตัดอยู่แต่ว่า งาหน่อยมันร้ายมันแย่งอาหารกัน เขาที่จ้างใหญ่ยังแล้วเอาขี้งัวใส่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วสิเฮ็ดน้ำใส่ ไม้ห่วงคลี่ มันออกเนาะ หลายโผด
ออกอีกงานน่ะ หาหน่อยไหมฮะ
งานหน่อยเดียวเอาไหวบ่เอานี่งานนี่ออกเอาไหวงานนี่บ่
ละในมือค่ะเออละ
เอาออกอยู่แล้ว เอากุ้ยสีขาวเนี่ย บ่ตายไว้บ่ได้หรอกเนาะ ออกไหนเลย มันเหลือแต่งารักมัน จะมาแย่งอาหารกัน
เด้นั่นหน่อยตะลุม
นี่เนาะ
ห่านตะลุมพูน ตัวมันกำลังเกิดค่ะ มันออก
งานนี้นำเนาะ
พ่อ
อ๋อ
เด้ค่ะ
ต้นได้ไหม ต้นนี้ต้นนี้อันนี้ ต้นคูนบ่
ต้นดูแล้วค่ะ
อ๋อต้นดูสิมาก่อน
ดูธรรมศาสตร์ตัวเกิดเองนะ
เอากินไว้ เอากิ่งไว้เนาะ
พ่อ ไว้ที่ได้จนถือได้หมากมา
มันขึ้นเร็ววันนี้ บ่มีไฟแย่งอาหารมันจวดจวดขึ้น มันได้น้ำแห้งจวดแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวมันออกมันน้อยมันซีบ่ได้
มาไปต้นนี้นะ
เด้ต้นในหัวบ่
ไป โอ้หลายต้นเว้ย ไปนับเบิ่ง30คนได้นี่เงินบ่
พูนต้นนะ จักกูก็บ่ได้นับ
ต้นนี้ไงล่ะ
งาลุ่มมันนี่ตีออก
นี่เนาะ
ต้นถึงมันกับยามัน ต้นนะ
มันหนีแดดเนี่ยตัวนี้เห็นปะ
ยามันละ
นี่ต้นนี้ เอาก็ห้ามตรงนี้ต้นนี้ก็ได้มันเริ่มงามากแล้วนี่งานี่
ห่อนเธอหนึ่งอะเด่น ปั๊มลงหมดโกกตีนใหญ่ไว้ไว้
โอ้ยมันแย่งอาหารเนาะต้น อ๋อส่วนมันได้น้ำจากอันนี้มันใหญ่ไว้ ได้น้ำจากพดบางหน้าออกมันบ่
ตัดออกหมดพอมึงสิว่าละ
เราไปหูไปครั้งแล้วละ เป็นดึงไหวบ่
มันเอ็นมาทางคนทาง
เป็นอย่างนี้แดดบ่
อ๋อ
นะ กินตรงไปเลย สำคัญคือน้ำเด้อ แต่เฮ็ดจั่งใดสิเอาต้นของนาวนี้ เบิดแล้วแม่นบ่
พูดแล้วยางไปหมดแล้ว
ต้องพูดเนาะ
อันนี้ตัวนี้กงม่วงค่ะแถวนี้ เตี้ยๆฮะ ต้นนี้ก็มีตัว นี่ดิ
ต้นมะนาวมันขึ้นไปเนาะ
นกจะนำมันใกล้ๆมังหนาวดอก โอ้ยหมดครบกูเลย หมด
ขึ้นเนาะ ไปแย่งอาหารกัน อ่ะไปดีกว่า โอ้ ต้องทำต้นต้นนี้ก็ได้ เอาต้นงานอยู่หรอ โอ้มางองมาแงกจ้ะ
มันเป็นหินด้วยนี่มันก็เลยบ่จะงาม ดินหินมันก็แนวนี้ละมันก็ใหญ่ของมันอยู่แต่ว่ามันสิ อันนี้เอ้ย หมดแดงครบกู มันอยู่ในไซส์หมดแดงนี่ก็ได้ เล็กเขาเจ้าบ่ซูนี่
ฮะ
เล็กเขาเจ้าบ่ตัวนี้
สองแผงเด้อสองแผงหน่อยเลย สี่งาด้วย
ยามันตัวนี้เอาไหนมันเลย
เอาให้มันนั่ง
เอาไหนมันหลายๆ ตัดงาลุมมันพอ
มันสิเอียงนี้ต้นม่วงครับด้วย
ตัดงาม่วงออกน้ำตีงาหนึ่งค่ะ เอาคือตัดงาใหญ่แท้ ขวมดอกสวย อืม อืม อืมพอ
นี่นะงานลายโปรด งานบุญประโยชน์เนาะ
โอ้ยหมากเต็มดอกเซลๆอยู่บ่
เดี๋ยวให้มันออกลายลาย งานลุ่มบ่ อ้าวเอาวอแม่ตัวนี้
เอาออกอีกขันงาลุ่มค่ะ
ตัวนี้บ่
เอาไว้ตัวเดียวมันเป็นลำคน
ใหญ่แล้วนี่เนาะ
อืม